นิทานอีสป เรื่อง หนูกับช้าง หนูตัวหนึ่งวิ่งเที่ยวเล่นไปตามเส้นทางเสด็จของพระราชา มันเป็นหนูที่ยโสโอหังมากเมื่อดูจากขนาดตัวที่เล็กและชื่อเสียงแย่ๆเหมือนที่หนูทุกตัวเป็น มันเดินไปตามทาง ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในท่อมันก็รู้สึกได้ว่าบนถนนมีเสียงอึกกระทึกครึกโครม ไม่นานนักขบวนอันยิ่งใหญ่ก็ปรากฏแก่สายตาเป็นขบวนเสด็จของพระราชาและบรรดาข้าราชบริพารของพระองค์นั่นเอง พระราชาทรงช้างตัวใหญ่ประดับประดาด้วยเครื่องสรรพคับหรูหราตระการตา ข้างกูบอันอลังการของพระราชาเป็นสุนัขและแมวของพระองค์ คนกลุ่มใหญ่พากันแห่ตามขบวนเสด็จ พวกเขาสุดจะปลาบปลื้มกับช้างทรง ขณะที่เจ้าหนูกลับไม่มีใครเหลียวแลสักนิดมันรู้สึกเสียหน้าเหลือเกิน งี่เง่าอะไรเช่นนี้มันร้องมองข้าสิแล้วพวกเจ้าจะลืมเจ้าช้างงุ่มง่ามนั่นอย่างรวดเร็ว เพราะขนาดอันใหญ่โตของมันใช่ไหมละที่ทำให้พวกเจ้าตาโต หรือเป็นเพราะหนังยับย่นของมัน ทำไมข้าก็มีตา มีหูและมีขาเท่ากับมันข้าก็มีความสำคัญ ทันใดนั้นแมวของพระราชาก็เห็นมันเข้า พริบตาต่อมา เจ้าหนูก็รู้ว่ามันหาได้มีความสำคัญอันใดเทียบเท่าช้างไม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแค่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ในบางเรื่อง ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนยิ่งใหญ่เลยแม้แต่น้อย พุทธภาษิตอวิสสูมานวสานุวัติโนคนโง่มักตกอยู่ในอำนาจแห่งมาร